ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคย ใน Channel วิเคราะห์บอลกับรายการ จอดเถอะกูจะลง โดยผมเคน dokoty เป็นผู้ดำเนินรายการ ก่อนที่เราจะไปฟังวิเคราะห์กันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปฟังวิเคราะห์กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างอิสตันบูลกับปารีสแซงต์แชร์แมง ก่อนจะไปวิเคราะห์กัน เราไปดูผลงานนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกของสองทีมที่ผ่านมากันก่อนนะครับ อิสตันบูลนัดแรกบุกไปพ่าย อาร์ บี ไลป์ซิก สองประตูต่อศูนย์ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านพ่ายแมนแมนยูหนึ่งประตูต่อสอง อิสตันบูลทีมอันดับสิบเอ็ด จากตุรกี ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมในบ้านถือว่าดีเลยทีเดียว ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปารีสทีมอันดับหนึ่งของฝรั่งเศส ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมเยือนถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียว ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อน แต่ปารีสวันนี้ได้พบกับทีมที่ถือว่าอ่อนสุดในกลุ่ม H เลยก็ถือว่าก็ถือว่าได้ ดูจากชื่อชั้นแล้วและราคาที่เปิดมาให้ปารีสเป็นต่อถึง สอง ลูก ราคาดูเหมือนว่าจะแพงไปนิด แต่เกมยังห่างชั้นกันเยอะเลยทีเดียว จอดเถอะกูจะลงวันนี้บอลแบบนี้ฟันธงทีเด็ดไปที่ปารีสจะดีกว่า สองลูกมีแน่นอนครับ ลุ้นกันเม็ดที่สามเลย สบายใจกว่ากันเยอะ ครับผม ฟันธงไปที่ปารีสทีเด็ดนะครับวันนี้ สามเม็ดน่าจะมีแน่นอน ก่อนจากกันในวันนี้ ใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลคู่อื่นๆแบบ วี ไอ พี กดแอดไลน์มาคุยกันที่ dokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ แอดกันมาเยอะๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เพียงแอดไลน์สมัครไปที่ แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า สมาชิกใหม่รับโปรไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้ผมเคน dokoty กับรายการจอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม